สวัสดีครับ ช่อง ช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับ อ่ะ มื้อนี้เฮ็ดหยัง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับ คาแต่ยาก อ่ะ มาเบิ่งสุดหล่อแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอปทุมรัฐครับพี่น้อง นี่ รถแห่อานัทกาลาด รถของเจ้าของเนี่ย ฟ้าวเฮ็ดถึงของเจ้าของ ของลูกค้าบ่ฟ้าวเนี่ย นิสัยไม่ดีเลยเนี่ย นี่ครับ กลางหน้า 18 ดอกครับ 18 ดอก กลางหน้า 18 ดอก <coughs> ใส่ลูกพี่ออกกำลังขันดอกลำโพงอยู่ มื้อวานนี้คาไปจูนเชียงให้เสี่ยหนุ่ย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเขาขึ้นตู้ลำโพง นี่ครับ ลูกพี่กำลังขันดอกลำโพงใส่ตู้เสียงกลาง นี่ ตู้ลำโพง 24 นิ้วครับ คันนี้ 24 นิ้วทั้งลำเลยครับ แต่ว่าเสี่ยนัทมีแผน มีช็อตเด็ด เอาดอกลำโพงมาใส่เอง แม่นบ่ลูกพี่อ๋อ เอาดอกลำโพงมาใส่เอง เอาดอกลำโพงนำ ช.ช้างบ่ได้ เดี๋ยวจะคือ ช.ช้างซั่น ต้องเอาให้เหนือกว่า ช.ช้างซั่นว่า ต้องเฮ็ดเหนือกว่า ต้องสั่งมาพิเศษเลยดอกลำโพงน่ะ โอ้ คิดยากปีหน้า โอ้ ฤดูกาลหน้าสิบ่มีงานเล่น ดอกลำโพงเฮามีแต่ดอกเก่าๆ เนาะของเฮาเนาะ ครับ ของเฮามีแต่ดอกเก่าๆ เนาะ บ่ได้อัปเดตเลยของเฮาอะ ใส่อันเก่านี่ละ บ่มีตังค์ซื้อ นี่ครับ ข้างหน้า ข้างหน้านี่ก็มีเป็นตู้สไลด์ขึ้นจ้ะ
แม่นครับ
นี่ ข้างหน้าเป็นตู้สไลด์ไปเลยพี่น้องนี่ ตู้สไลด์ขึ้น แต่บ่มีหน้าถิ่มครับ บ่มีตู้หน้าถิ่ม ใส่หน้าถิ่มบ่ได้ เพราะว่า ที่จริงหน้าได้อยู่เด้เนาะ อ๋อเนาะ มันคือบ่ได้วะ
มันหมุนออกไปเบิดเลยเด้
โอ้ มันหมุนแล้วมันมาต่ำเนาะแบบเนาะ
แม่นครับ มันต่ำ
บ่ได้ครับ พลาดอยู่ บ่ได้ใส่หน้าถิ่ม เอ๊ะ คือบ่ใส่จากตู้หนึ่งเฮ้ยเนี่ย วางจากตู้หนึ่งก็ยังดีเด้ เสริมกัน
ถาดนี่มันหมุนไปเบิดเด้
ฮะ
ถาดตัวนี้มันหมุนไปเบิดเด้
เอ้า ก็ใส่ถาดพี่แล้ว ก็ใส่ถึงถาดพี่แล้วเนาะ โอ้ บ่ได้ มันสิโผล่ออกมาอีกเนาะ โอ้ หลายอย่างว่ะ บ่ได้ ถ้าว่าใส่ตู้เดียวน่าได้อยู่เด้ คุณแล้ว นักวิเคราะห์อ่ะ โอ้ย ใส่ซี่ก็ได้ ใส่ซี่ก็ได้ ใส่ตู้เดียวแล้วก็เทิร์นขึ้นสองชั้นนี่ก็ได้ เพราะมันหมุนได้นี่ก็ดีกว่าบ่มีเด้ ดีกว่าบ่มี ถ้ามาใส่แล้วก็ โอ้ มันดังแฮงขึ้นหลายเด้ เพิ่มมาตั้งหลาย ของเสี่ยหนุ่ยเมื่อวานนี่ โอ้ เพิ่มขึ้นบักหลายเลยเนาะ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นดอกรุ่นเดียวกันเด้ ดอกรุ่นเดียวกันเบิด นั่น นี่ ยางรถหัวย้อนอันนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ วางอยู่ทั่วนี่ ทางนี้เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดแนวเสียเสีย มันดังบ่ล่ะนะ พากันเฮ็ดน่ะนะ โอ้ เฮ็ดแนวเสียเสียใส่ทางหน้าให้เสี่ยอนัท จักอีเสียบ่เสียบ่รู้ดอก ใส่หลายๆ รถ ใส่หลายดัง ใส่แฮง ใส่หลายก็ดังแฮงเท่านั้นล่ะ บางคนบอกว่าใส่มากเกินไปก็ไปเฟดกันซั่น อ่ะ ถอดออกติเนาะ ถอดออกเถอะ ใส่หน่อยๆ ดอกเถอะ สรุปแล้วพวกที่เว้านั่น เอามาใส่เติมเบิด บ่มีว่าบ่ใส่เติมแม่นบ่ลูกพี่ ดีที่สุดไม่มีในโลก บ่พอก็เติม กินข้าวจางจ้อยลอย ก็ต้องเอาน้ำปลาละใส่อะ ผงชูรส น้ำปลา ซอสปรุงรสไปซั่นตั๊วเนาะ คนเฮาเนาะ มีหยังมากมาย บ่ต้องไปว่ากันครับ ถูกที่สุด ดีที่สุด ไม่มีในโลก เสียรถบ่ตอดหรอก นี่ครับ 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 พี่น้อง ซาผมบ่ได้ ผมเว้าแฮง เพราะผมเว้าแฮง คนก็ว่าผมเว้าแฮง ผมคนเว้าแฮงด้วย นี่ ดอกลำโพงเขามาเองครับ ลำโพงเสี่ยนัทเอามาเอง ลำโพงเอามาใส่เองของแท้ ลำโพงเสี่ยอานัทเอามาเอง 8.9 ริกเตอร์ครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่สุดยอดเลยครับนี่ 8.9 ริกเตอร์ ดังดีที่สุด ในจังหวัด ในภาคอีสาน นี่ครับ 24 นิ้ว เต็มลำ รถแห่อานัทซาวด์กาลาด จักอานัทซาวด์ จักอานัทกาลาด นี่ครับ ใส่เบิดแล้วครับพี่น้อง พากันใส่ตู้เมื่อวานข้างหลัง ข้างหลัง 16 ดอกเลยพี่น้องนี่ หน้า 16 หลัง 16 เบสอะ บัดนี้ตู้เขาสิหมุน หมุนออกมาแล้วกลางก็สิสไลด์ครับ กลางสิสไลด์ขึ้นครับ กลางสิเป็นตู้เสียงกลางสองดอก ตู้ละสองดอก กับแหลมสองดอก 2 ต่อ 2 ครับ คือตู้สไลด์ขึ้น นี่ครับ มันก็สิสไลด์ขึ้นแบบนี้ ยามหันออกมาก็สิสไลด์ขึ้นทั้งสองข้าง เวลายามนั้นก็ตามสเต็ปนั่นแหละครับ แต่ก็ดี ผมว่าดี ถ้าแบบเนี้ย เวลายามไปจอดเล่นนะ มันมีผลมากหลายเลย ยามนั้นเขาก็ดับทางหน้าไว้ เขาก็ปิดทางหน้าไว้ เสียงกลาง เขาก็หันตู้ออกมา เปิดสองข้าง พอ เบส 16 ดอก กลางหกใบ กลางหกใบ 12 ดอก เอาอยู่ครับ เพราะว่ากลางตัวนี้มันดังแฮงเติบอยู่ กลางช้างออดิโอเนี่ยแหละครับ ใส่ดอกลำโพงใส่หยังแล้วก็ได้เดินระบบให้แล้ว ฟ้าวให้มันแล้ว เพราะว่ามันจ่ออีออกพรรษาแล้ว มันสิออกพรรษาแล้ว เดี๋ยวสิบ่ทัน รถเจ้าของก็ที่เฮ็ดสีแล้วก็ที่เอาเข้ามาขึ้นระบบคือกัน สิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อยู่บ้านคอยเฮ็ดไป เฮ็ดเทื่อละคันครับ เฮ็ดเทื่อละคัน บ่เอามาจอดไว้เทื่อละหลายคันดอก เฮ็ดบ่ทันคือเก่า เอามาจอดก็มาอังซื่อๆ พอคันนี้แล้วปุ๊บกะ รถลูกค้าก็นี่มีรถหมอลำเข็ม เข็มกมลชัยครับ อานัทกาลาดก็จักเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบ่ อีพอปีแล้ว นานแล้วเถอะบุ ตอนแรกบอกว่าเอารถเข็มเข้ามาก่อน ไปใส่ไลกันแบบใดบุ เอารถเจ้าของเข้ามาก่อนเนาะ รถเพิ่นบ่แล้วเนาะ เพิ่นฮอดบ่ได้รับงานออกพรรษาครับ โอ้ ขี้ร้าย อานัทกาลาด ของเจ้าของจั่งใดก็ได้ ซั่นว่าของเจ้าของบ่เฮ็ดสีก็ได้ซั่น ว่าแต่เป็นรถขึ้นโครงเป็นใส่ตู้ใส่หยัง ว่าแต่มีเสียง เอาไปแห่ก่อนซั่น รถลูกค้าต้องเฮ็ดเหลี่ยมๆ โม่งๆ มาก่อน ถ้ารถลูกค้าเฮ็ดมาส่ำนี้ก็เสียชื่อ เสียชื่ออู่ ก็ต้องโป้สี เฮ็ดสีให้มันดี จั่งค่อยมาขึ้นระบบ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า ก็เลยว่าตามเพิ่นนี่แหละครับ ผมก็บ่มีอิหยังดอก ก็คันใดมาก่อนก็เฮ็ดให้ก่อน เพราะว่าอุปกรณ์ก็เตรียมไว้เบิดแล้ว เตรียมพร้อมไว้เบิดแล้ว พนักงานก็เตรียมพร้อมปีนะ อันนี้ขึ้น เครือขึ้นสัก เขาขึ้นมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนี่ยเนาะ มื้อนี้มื้อที่สองก็สิได้ใส่เสียงกลางให้แล้ว เดินสาย แล้วก็ใส่เสียงแหลมให้แล้ว เดินสาย เป็นมื้อที่สอง แล้วก็เฮ็ดแท่นใส่พาวเวอร์ มันหลายอย่างนะครับพี่น้อง มันบ่แม่นว่าน้อยๆ อย่างเด้ ส่วนอีกขึ้นระบบคน ลางคนมา 3 มื้อแล้วบ่ 4 มื้อแล้วบ่ ผมบอกเลยว่าบ่แล้วครับ บอกตอบได้แบบชัดเจนเลยว่าบ่แล้ว ต้องมีเวลาให้ เพราะว่างานนี้มันเป็นงานละเอียดแล้ว ช่วยไปดึงสายดึงหยัง เฮ็ดสี่คนห้าคน จั่งซี้แหล้ว นี่เฮ็ดชั้นใส่พาวเวอร์อยู่นี่ เฮ็ดชั้นใส่พาวเวอร์ เฮ็ดชั้นใส่เครื่องปรุงอยู่นี่ ก็สิได้เดินสาย เดินสาย เดินหลายๆ อย่าง พวกฟืน พวกไฟ พวกทางลม ดูดอากาศลงพื้น ดูดอากาศพาวเวอร์ลงพื้น <coughs> ห้องแอร์อยู่หม่องใดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง มันหลายอย่างครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ด 2 มื้อ 3 มื้อได้ก็เอาไปเฮ็ดเอาเองครับ ผมเฮ็ดบ่ได้ เขาต้องมีอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งแน่เนาะลูกพี่ การขึ้นระบบอย่างน้อยต้อง 1 อาทิตย์ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ไวเอาไปเฮ็ดเอาเองครับ บอกได้แค่นี้ เพราะมันหลายอย่าง บ่แม่นคนเก่งนะ ถ้าคนช่วยเขา เขาเก่งเขาก็เฮ็ด 2 มื้อ 3 มื้อก็แล้ว แม่นบ่ลูกพี่ ตัดเลยนะแม่ ตัดเหล็ก โอ้ น่ะ ส่วนอีขีดได้เทื่อละเส้น เห็นบ่ นานแล้วเท่าเด้พี่น้อง โอ้ย วิศวกะ <laughs> อันนี้ดุก อันนี้เสี่ยดุก เสี่ยดุก 100 ไร่ อันนี้ศรราม 12 ล้าน อันนั้น เฮ้ย อันนั้นนั่นบักเหลา
บักเหลา
พี่น้อง เบิ่งหน้ามันไว้ดีๆ มึงเว้าออกมาดู เว้าดู เหลา เหลาหมายถึงอะไร
เหลาหมายถึงอะไรครับ
บักเหลาอ่ะ
เหลาหมายถึงหยังล่ะ
แต่ก่อนมันชื่ออาเวทเบส บัดเนี้ยเปลี่ยนชื่อให้มันใหม่แล้วบักเหลา เพราะว่าก็ซื้อบักเหลานั่นที่ไปที่มาคือว่า ถ้าหยุดงานมื้อใดเนี่ย นอนกกอย่างเดียว ให้พนักงานเหลามาเหลา เหลาอยู่เบิดมื้อ หน้าเหลืองอ้อยๆ ยามเช้าก็ตื่นมาเฮ็ดงานยาก เนี่ยนะ เอาก็เว้าความจริงนะ แม่นบ่ลูกพี่
แม่นครับ แม่น
ไอ้
เพราะว่ามาเฮ็ดงานเลย
ฉายาอันบักเหลานี่บ่ได้มาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเด้ มันมีที่ไปที่มาของมันเด้เนาะ
แม่นความจริง มันเป็นความจริง
ลูกพี่อ๋อว่าเป็นความจริงท่านพี่น้อง เฮ็ดคลิปเว้านัวหัวม่วนกันไป ความจริงเนี่ย ม่วนๆ เนี่ยไปซะแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับ ฝากติดตามผลงาน เดี๋ยวเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ ครับ มีเวลาก็เฮ็ดคลิปไปพี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ ว่าแล้วฮอดใดแล้วจังซี้นะ จักมื้อจักมื้อฮอดเฮ็ดอีหยังแหน่จังซี้นะครับ เพราะมื้อวานนี่ใส่ดอกลำโพง ใส่ดอกลำโพงเบส ใส่ดอกลำโพงเบส ขึ้นตู้เบสจังซี้อะครับ มันก็เลยแล้วพอดีเมื่อวานนี้มื้อหนึ่งเสร็จแล้ว นี่มื้อนี้ก็ดีมาเก็บเรื่องเสียงกลางกับเสียงแหลม ส่วนตู้ไอ้สไลด์นี่ก็ เดี๋ยวก็เอามาใส่ดอกลำโพงแล้วก็มาขึ้นให้มันแล้ว แล้วก็เดินระบบ เอา โอเคครับ